ความรู้สึกของนางเอกสาวเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมมนิดครับหลังจากต้องเผชิญหน้ากับอดีตคนรักอย่างเบียสุกุลวัตครับกำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลเลยเละครับสำหรับประเด็นที่นางเอกเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมมนิดเผชิญหน้ากับคนเคยรักเบียสุกุลวัตที่ขึ้นไปรับรางวัลน,นักแสดงชายแห่งปีบนเวทีประกาศรางวัลนาย e n t e r t a i n e n a w a r d องเมื่อวันก่อนแถมยังมีการจับสังเกตอากับกริยาของสาวแพนขณะที่หนุ่มเบียกำลังกล่าวคำขอบคุณที่ได้รับรางวัลอีกด้วยครับ งานนี้สาวแพนเค,ค้กบอกว่าไม่ทราบมาก่อนว่าหนุ่มเบียร์จะมาร่วมงานและได้รับรางวัลด้วยครับซึ่งเธอก็ไม่ได้มีการพูดคุยส่วนตัวมีเพียงพูดแสดงความยินดีบนเวทีในฐานะพิธีกรเท่านั้นครับได้เห็นจากในภาพที่แคปมากกว่าคิดว่าคงเป็นจังหวะที่ที่ พี่เวียพ,พูดแล้วเราก็แล้วแฟนๆก็คงแบบกรี๊ดอะไรเง,งี้ยเราก็เลยหันไปมองข้างบนอะไรเง,งี้ยนงคะก็เพร <c oughs> าะว่าแฟนๆเขาอยู่ข้างบนกันเนาะถือป้ายไฟอะไรเง,งี้ยเราก็เลยหันไปมองข้างบนแล้วก็เขาฟังอยู่คงคงเป็นโมเมนต์นั้นมากกว่าเลยเราก็ออนดิวตี้เนาะเราก็แบบว่ากําลังดูสคริปต์ตัวเราด้วยแล้วก็เออฟังด้วยอนไนที่เราได้ฟังก็ก็อาจจะได้เห็นภาพที่มองหรืออะไรแบบนี้ค่ะและเขาก็ชื่นชมเธอในความเป็นมืออาชีพในการทําหน้าที่พิธีกรของงานในเอ็นเอร์วอดของเรานะครับ